ไนกี้เปิดตัวสาขาใหม่ล่าสุดณศูนย์การค้าเมกาบางนา ย้ำความมุ่งมั่นในการขยายธุรกิจพร้อมตอบรับความต้องการผลิตภัณฑ์สปอร์ตในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยร้านสาขาแห่งใหม่บนพื้นที่ขนาดกว้างกว่า 7,300 ฟุต ยกเอาความเป็นที่สุดด้านผลิตภัณฑ์สปอร์ตและสุขภาพมามอบให้กับลูกค้า ทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่อาศัยอยู่ในโซนตะวันออกของกรุงเทพจากย่านใกล้เคียงสนามบินสุวรรณภูมิ ไปจนถึงจังหวัดชลบุรี ซึ่งสาขาใหม่นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อยกระดับการช้อปปิ้งของลูกค้าโดยเฉพาะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์สำหรับการวิ่ง ผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ และผลิตภัณฑ์สำหรับการออกกำลังกายเพื่อทุกคนในครอบครัว และยังมีโซนลู่วิ่ง ให้คุณได้ทดลองใส่รองเท้าอย่างเต็มที่อีกด้วยค่ะ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ได้ที่ไนกี้เมกาบางนา ตั้งอยู่ภายในโซนเมกาสปอร์ตชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าเมกาบางนาค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น store ที่ 8 นะครับของ ไนกี้ ของเราที่เปิดที่นี่ ก็ถ้าจะสังเกตว่าแต่ละ store ก็จะมีcharacter ที่ต่างกันไป
อืม
นะครับ และสินค้าก็จะแตกต่างกันออกไป ก็ยินดีที่ได้มาเปิดในบางนา ผมถือว่าเป็น location ที่สำคัญ แล้วก็
ค่ะ
ฐานลูกค้าที่นี่เยอะ ผมเชื่อว่าร้านของเราน่าจะเซิร์ฟได้ทุกกลุ่มลูกค้ากลุ่ม ลูกค้าทุกกลุ่ม คือต้องบอกว่าดีไซน์ของร้าน ไนกี้แต่ละร้านเนี่ยจะมีบางส่วนที่เหมือน แต่ว่าจะไม่ใช่100%ซะทีเดียวนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันไป เช่น ดีไซน์บางอย่างที่เราจะบิดนิดหน่อย เพื่อให้เหมาะกับ กลุ่มลูกค้าสินค้าดีไซน์ แล้วก็จริง ๆ แล้วที่นี่สิ่งที่ เน้นหรือได้เห็นเป็นไฮไลท์ก็คือลู่วิ่ง area ที่เป็นลู่วิ่งเนี่ยจะค่อนข้างพิเศษแล้วก็มีสกรีน ดังนั้นจะเวลาไปทดลองรองเท้าเนี่ย ก็จะให้ช่วยมี experience ที่ดีขึ้น
สนุกมากครับ
เออ
สนุกมาก
ได้ช็อปไปสักกี่แสนแล้วคะวันนี้
โอ้กี่แสนเกินไปครับพี่ก็จะหมดตัวนะค่าตัวก็คงเรียกว่าฟรีกันไปเลยทีเดียวนะ
อ๋อเยอะเกินไป <laughs> เออ
ครับ ก็จริง ๆ แล้วเป็นเรียกว่าเป็นแฟนไนกี้อยู่แล้วเสื้อผ้าเฟยเกือบทุกตัวในที่เป็นเสื้อผ้ากีฬาเป็นไนกี้หมด
ค่ะ
ใช่ ไม่ว่าจะตั้งแต่เสื้อรองเท้าถุงเท้า
ค่ะ
กางเกงรัดตัวสเตย์ข้างในมันก็เป็นไนกี้หมดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเราติดมาตั้งแต่สมัยเด็กเราเห็นพ่อแม่เราใส่เราเห็นแบบพี่ๆน้องๆใส่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
อ่า
branding ที่รู้สึกว่าใส่แล้วมันเท่ก็ดีใจครับที่เขาเรียกว่ารับเชิญมาให้มาเปิดที่เมกะบางนาวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ได้มาร่วมออกกำลังกายด้วย
<laughs>
แปลกใหม่สุดๆ
เออไปการ
ก็เลย
ไม่เคย
เปิดตัวแบบออกกำลังกาย
รู้แหละว่าจะมีออกแต่ไม่คิดว่าจะจริงจังขนาดนี้
เป็นไงบ้างว่าออกกำลังกายแต่งหน้า
เหนื่อยเลย
เออ
สวยไปด้วยแล้วก็ต้องทำหน้าแบบวิ่งจริงจัง
คือตอนแรกอ่ะเรามีหลายชุด เรารู้แหละว่าบีว่าเอ้ย sport casual เราก็ตอนแรกเราก็สปอร์ตเลยเราก็มั่นใจว่า
อืมอืม
เฮ้ยเราเตรียมตัวมาออกกำลังกาย แต่ก็ เฮ้ยคงไม่ออกเยอะขนาดนั้นหรอกมั้งเป็นอีเวนต์เปิดงานแล้วก็เลยใส่
อืม
street มา
อืม
ออกเยอะอยู่ ถ้าเกิดช่องไหน insert หน้าเหนื่อยไปก็ตัดออกแน่นอน เพราะหนูพยายามแล้วว่าหนูทำหน้าไม่เหนื่อย
<laughs>
เออเออเออ
สบายมากค่ะพี่มิกกี้
หน้าสวยไหมหน้าสวยไหม
ยืมไปก่อนยืมไป
ฮะ
หน้าสวยไหม
ก่อน
ไม่รู้สวยหรือเปล่าพยายามสุดแล้ว
โอ้โห วันนี้พอเจอพี่มิกกี้ไป
เออ
นำวิ่งก็รู้สึกว่าก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าพอเจอพี่มิกกี้ก็คือเขาเอาจริงว่ะ
ใช่เขาเอาจริง
เขาเอาจริง เขาจริงจังมากแต่ว่าถือว่าเป็น <laughs> experience ที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยกับช็อปไนกี้เมกะบางนาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม
ใช่
เออมี
ช่วงเปิดน่าจะมีโปรโมชั่นที่น่าตื่นเต้นในเรื่องของ GWP หรือว่าส่วนลดอะไรทั้งหลายแหละ
ก็ติดตามได้ที่สาขานี้เลย
ติดตามได้ที่สาขานี้ได้เลย